จ้า หน้าของแมงหวนที่ต้นไม้เขียวๆ พาเพื่อนเพื่อนพี่น้องชาวเลี้ยวชาวจีเอเตอร์มาชมทุ่งนา จะไม่มีตังใช้แต่ก็มี ข้าวกินตลอดปีจ้า หน้าของแมงหวนที่ต้นไม้เขียวๆแมงหวนถอนทั่วเสร็จแล้วแมงหวนกะสิ เลาะนา ถึงจะเป็นชาวไร่ชาวนาแต่ก็มีความสุขค่ะเพื่อนๆ มีที่ไหนบ้างน้อ พี่น้องเจ้าเลี้ยวเจ้าจีเอเตอร์ พี่น้องเจ้าเลี้ยวเจ้าจีเอเตอร์ แม่หงวนมาพามาชมทุ่งนาจ้า ทุ่งนาเขียว ธรรมชาติ เลาะไห้เลาะหน้ามือเนี่ย แม่หงวนถอนทั่วเสร็จแล้วกับแม่หงวนก็สิลงนาพุ่น ข้างหลังแม่หงวน ท้องฟ้าโปร่งใส เสียงเขียดร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก ไกลๆเพื่อปลายไผ่ลิบหลี ถึงจะเป็นชาวไร่ชาวนาแต่ก็มีความสุขค่ะเพื่อนๆ มีที่ไหนบ้างน้อ ท้องฟ้าโปร่งใส เมียงหวนถอนทั่วเสร็จแล้วเมียงหวนกะสิ เลาะนา กลางทุ่งนาเด่น ทางโน้นกับแมนเบิดนาแมงหวน ทุ่งนาของฉันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังแมนเบิร์ดเดอร์ ทุ่งนาของแมงหวน กลางทุ่งนาเด่น ทางโน้นกับแมนเบิร์ดนาแมงหวน ทุ่งนาของฉันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังแมนเบิร์ดเดอร์ ทุ่งนาของแมงหวน ทุ่งนาของฉันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังแมนเบิร์ดเดอร์ ทุ่งนาของแมงหวน ทุ่งนาของฉันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังแมนเบิร์ดเดอร์ ทุ่งนาของแมงหวน ท้องฟ้าโปร่งใส เสียงเขียดร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก หน้าบ่หลายดอกตะวันสุดแสงตา ท้องฟ้าโปร่งใส จะไม่มีตังใช้แต่ก็มี ข้าวกินตลอดปีจ้า หน้าของแมงหวนที่ต้นไม้เขียวๆทุ่งนาของฉันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังแมนเบิร์ดเดอร์ ทุ่งนาของแมงหวน วันนี้แมงหวนกับผ้ามาเลาะไฮเลาะหน้าเด้อพี่น้องจ้า มาชมบรรยากาศทุ่งนา ข้างหลังลิบหลี ปลายไผ่แมนเบิร์ด ทุ่งนาสวยๆจ้า ปูนเขียวจะอุ่ม เลาะไฮเลาะนาย้ำแรงกับชดชื่นแก้มใส ไปดูบรรยากาศก็มีพื้นที่ทำกินจ้าเพื่อนๆฟังทั้งนี้ก็สิ แมงหวนยืนอยู่จะไม่มีตังใช้แต่ก็มี ข้าวกินตลอดปีจ้า หน้าของแมงหวนที่ต้นไม้เขียวๆเขียวๆ มันจะเป็นชาวนาแต่ก็มีความสุข ความสุข เป็นคนขยัน ฝนตก นาข้าวของเราก็อุดมสมบูรณ์ พาเพื่อนๆพี่น้องชาวเลี้ยวชาวจีเอเตอร์มาชมทุ่งนา หน้าบลายดอกตะวันสุดแสงตา ฝนตก นาข้าวของเราก็อุดมสมบูรณ์ความสุข ความสุขของชาวนาเนาะ ถึงข้าวจะไม่เป็นราคา แต่ก็มีข้าวกินตลอด ยามแรง ชมทุ่งนาจ้า นี่แหละอายุขนาดนี้ก็ทำนากินฝนตก นาข้าวของเราก็อุดมสมบูรณ์ ยามแรง ชมทุ่งนาจ้า นี่แหละอายุขนาดนี้ก็ทำนากินเอง สุภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ทำได้ ทำได้ทุกอย่างกลางทุ่งนาเด่น ทางโน้นกับแมนเบิดน้าแมงหวน ฝนตก นาข้าวของเราก็อุดมสมบูรณ์หลังลิบหลี ปลายไผ่แมนเบิด ทุ่งนาสวยๆจ้า บรรยากาศธรรมชาติ ชมทุ่งนา พี่น้องเจ้าเลี้ยวเจ้าจีเอตลอดทั้งปี ละให้ละนะจ้า ก็มีพื้นที่ทำกินจ้าเพื่อนๆฟังทั้งนี้ก็สิ แม่งวนยืนอยู่กลางหลังลิบหลี ปลายไผ่แมนเบิด ทุ่งนาสวยๆจ้า ทุ่งนาของฉันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังแมนเบิร์ดเดอร์ ทุ่งนาของแมงหวน ปูนเขียวชะอุ่ม เราให้เรานาย้ำแรงกับชดชื่นแก้มใส ไอ้ดูบรรยากาศ ความสุขอยู่ที่ อยู่ที่เราทำความสุขอยู่ที่เรามี วันนี้แม่งวนกับผ้ามาเลาะไห้เลาะหน้าเด้อพี่น้องจ้า มาชมบรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนาเขียวสะอุ่ม พาเพื่อนๆมา บรรยากาศธรรมชาติ ชมทุ่งนา ทุ่งนาของฉัน อยู่ข้างหลัง ข้างหลังแมนเบิร์ดเดอร์ ทุ่งนาของแมงหวน พาเพื่อนๆพี่น้องชาวเลี้ยวชาวจีเอเตอร์มาชมทุ่งนา ไกลๆเพื่อปลายไผ่ลิบหลี ก็มีพื้นที่ทำกินจ้าเพื่อนๆฟังทั้งนี้ก็สิ แม่งวนยืนอยู่เขียวๆ มันจะเป็นชาวนาแต่ก็มีความสุข ความสุข เขียวๆ มันจะเป็นชาวนาแต่ก็มีความสุข ความสุข ปูนเขียวชะอุ่ม เราให้เรานาย้ำแรงกับชดชื่นแก้มใส ไอ้ดูบรรยากาศหลังลิบหลี ปลายไผ่แมนเบิด ทุ่งนาสวยๆจ้า เอง สุภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ทำได้ ทำได้ทุกอย่างทุ่งนาเขียวสะอุ่ม ถ้าเพื่อนๆมา ยามแรง ชมทุ่งนาจ้า นี่แหละอายุขนาดนี้ก็ทำนากินทุ่งนาเขียวสะอุ่ม ถ้าเพื่อนๆมา บรรยากาศธรรมชาติ ชมทุ่งนา